Before sleep, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดอย่าง Amazon อี พี ห้า ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เจาะลึกถึงพลังของความใส่ใจลูกค้า ที่จะนำไปสู่นวัตกรรม แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่ทำให้ Amazon ยังคงเป็นบริษัทวันแรกอยู่เสมอ นั่นคือ การกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะสวนทางกับกระแสสังคม หรือความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ก็ตาม ผู้เขียนเริ่มต้นด้วยคำพูดที่คมคายจากปีเตอร์ดรักเกอร์ที่ว่า การบริหารคือการทำให้เรื่องเรียบร้อย การเป็นผู้นำคือการทำให้มันถูกต้อง ซึ่งสะท้อนแก่นของบทนี้ได้ดีมาก ที่ Amazon ทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นบริษัทที่คาดหวังผลงานจากพนักงานสูงมาก และความก้าวร้าวในการผลักดันให้เกิดผลลัพธ์นั้น คือสิ่งที่จำเป็น แต่ความก้าวร้าวที่ว่านี้ไม่ใช่การก้าวร้าวแบบไร้ทิศทาง แต่มันคือการผลักดันให้เกิดสิ่งที่ถูกต้อง แม้สิ่งนั้นจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ลองนึกภาพการประชุมในบริษัทใหญ่ ๆ ทั่วไปดูนะครับ หลายครั้งที่เราเห็นการเมืองภายในองค์กร การเล่นชิงไหวชิงพริบ การให้น้ำหนักกับตำแหน่งหน้าที่มากกว่าข้อมูลหรือความเข้าใจที่ถูกต้อง การประนีประนอมเพราะไม่อยากขัดแย้ง หรือการพยักหน้าเห็นด้วย เพราะไม่กล้าขาน ในโลกแบบนี้ ความสามัคคีมักจะสำคัญกว่าความถูกต้อง แล้วสุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ก็มักจะออกมาไม่ดี หรือไม่เกิดนวัตกรรมขึ้นเลย เจฟ เบซอส ตระหนักถึงสภาพการแบบนี้มาตั้งแต่แรก และเขาได้ตัดสินใจสร้างบริษัทที่ไม่ใช่แค่มีคุณภาพ หรือประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แต่เป็นบริษัทที่ให้การทำสิ่งที่ถูกต้องมาเป็นลำดับความสำคัญสูงที่สุด แล้วเขาทำได้อย่างไร และเราจะสร้างวัฒนธรรมแบบนั้นในองค์กรของเราได้อย่างไร
คำตอบของเจฟ เบโซสในเรื่องนี้อาจจะสวนกระแสความเชื่อของหลายๆ คนครับ เพราะในขณะที่บริษัทส่วนใหญ่มองว่า ความสามัคคีและสังคมสมานฉันท์เป็นสิ่งที่ดี ที่ Amazon กลับมองว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นอันตรายต่อธุรกิจได้ครับ เพราะการที่เรามีสังคมสมานฉันท์หรือวัฒนธรรมที่เน้นการประนีประนอมนั้น บ่อยครั้งมันทำให้เราหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเจ็บปวด เราเลือกที่จะไม่ขัดแย้งเพื่อรักษาน้ำใจ เราเลือกที่จะเงียบแทนที่จะท้วงติ่งในสิ่งที่เราเชื่อว่าผิด และเมื่อคนเก่งๆ เริ่มที่จะไม่พูดความจริงต่อกัน ผลลัพธ์สุดท้ายคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ วัฒนธรรมการประชุมที่ Amazon ในยุคแรก จึงขึ้นชื่อเรื่องความดุเดือดและตรงไปตรงมา มีประโยคที่พนักงานเคยได้ยินจากเบโซส เช่น ผมต้องลงไปรับผิดชอบเองว่าเป็น ซี อี โอ ไหม ถึงจะหยุดเถียงกับผมเรื่องนี้ หรือ ถ้าผมได้ยินไอเดียนั้นอีกครั้ง ผมคงต้องฆ่าตัวตายแล้ว แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้รุนแรงครับ แต่มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะเค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ครับ แน่นอนว่าวัฒนธรรมที่ท้าทายกันอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ ต้องมีหลักการที่แข็งแรงคอยกำกับอยู่ครับ และนั่นก็คือ หลักการผู้นำข้อที่ สิบสาม คือ แน่วแน่ ไม่เห็นด้วย แต่ก็เอาด้วย หลักการข้อนี้สนับสนุนให้พนักงานท้าทายการตัดสินใจ เมื่อพวกเขาไม่เห็นด้วย แม้ว่าการทำแบบนั้นจะอึดอัดหรือไม่สะดวกใจก็ตาม มันคือการค้นหาความจริงโดยไม่ยึดติดกับตำแหน่งหรือความอาวุโส แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้ว ทุกคนก็ต้องยอมรับและทุ่มเทกับมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การสร้างวัฒนธรรมที่คนกล้าที่จะไม่เห็นด้วย แต่ก็พร้อมที่จะทุ่มเทนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับ มันไม่ใช่แค่บอกให้ทุกคนเถียงกัน แต่ต้องมีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อทำให้การถกเถียงนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ไม่ใช่ความขัดแย้งที่พังทลาย
การสร้างวัฒนธรรมที่คนกล้าที่จะไม่เห็นด้วย แต่ก็พร้อมที่จะทุ่มเทนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก มันไม่ใช่แค่การบอกให้ทุกคนเถียงกัน แต่ต้องมีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อทำให้การถกเถียงนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ไม่ใช่ความขัดแย้งที่พังทลาย ผู้เขียนได้ให้แนวทางที่นำไปใช้ได้จริงไว้ สาม ข้อครับ ข้อแรกคือ สังเกตผ่านการฝึกฝน และระวังการสื่อสารสองอย่าง หมายความว่าผู้นำต้องคอยสังเกตการประชุมอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าการถกเถียงนั้นเป็นการถกเถียงทางความคิด ไม่ใช่การโต้เถียงส่วนตัว ผู้เขียนบอกให้ระวังการสื่อสารสองแบบเป็นพิเศษครับหนึ่งคือการสื่อสารที่เบี่ยงเบน คือพูดอ้อมไปอ้อมมาไม่เข้าประเด็น และสองคือการสื่อสารที่ก้าวร้าว คือเน้นโจมตีตัวบุคคลแทนที่จะเป็นความคิด หน้าที่ของผู้นำคือการดึงบทสนทนาให้กลับมาโฟกัสที่เป้าหมายและความจริงเสมอ ข้อที่สองคือ พูดคุยและประชุมให้ช้าลง นี่อาจจะฟังดูแปลกนะครับสำหรับบริษัทที่เน้นความเร็วอย่าง Amazon แต่การช้าลงในที่นี้หมายถึงการให้เวลาทบทวน และทำความเข้าใจในประเด็นที่คุยกันอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า เรากำลังตัดสินใจเรื่องอะไร หลักการหรือวิธีที่เราใช้ตัดสินใจคืออะไร
การช้าลงเพื่อความชัดเจนนี้ จะช่วยให้ทีมเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจได้ดีขึ้น และพร้อมที่จะ commit หรือทุ่มเทกับมันได้อย่างเต็มที่ในตอนท้าย การสังเกตการณ์และควบคุมบรรยากาศการประชุมให้ดีคือส่วนของคน แต่การจะทำให้การตัดสินใจนั้นเฉียบคมได้ มันต้องมีส่วนของข้อมูลที่แข็งแรงมาสนับสนุนด้วยครับ ซึ่งเป็นที่มาของเทคนิคสุดท้ายคือ
การสังเกตการณ์และควบคุมบรรยากาศการประชุมให้ดี คือส่วนของคน แต่การจะทำให้การตัดสินใจนั้นเฉียบคมได้ มันต้องมีส่วนของข้อมูลที่แข็งแรงมาสนับสนุนด้วย และเทคนิคสุดท้ายที่จะเข้ามาช่วยให้การตัดสินใจที่เกิดจากการถกเถียงนั้น ตั้งอยู่บนความจริงมากที่สุด ก็คือการใช้ตัวชี้วัด และข้อตกลงคุณภาพบริการหรือ S L A S สิ่งนี้จะเข้ามาช่วยกำจัดความคิดเห็นส่วนตัว หรือความรู้สึกที่ไม่มีข้อมูลรองรับออกไปจากการสนทนาครับ เมื่อทีมต้องหาข้อสรุปร่วมกันในเรื่องที่เห็นต่าง การมีข้อมูลตัวชี้วัดที่ชัดเจน หรือมีข้อตกลงด้านคุณภาพบริการหรือ S L A ที่เคยตกลงกันไว้แล้วเป็นเส้นบรรทัด จะช่วยให้การสนทนามีจุดร่วม และมีเหตุผลมากขึ้น คุณจะเถียงได้ยากมาก ถ้าข้อมูลมันบอกว่าลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอใจกับฟีเจอร์นี้ ข้อมูลเหล่านี้จะบังคับให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เท่ากัน เทคนิคทั้ง สาม ข้อที่เราคุยกันมา ตั้งแต่การควบคุมบรรยากาศ การประชุมให้ช้าลงเพื่อความชัดเจน และการใช้ข้อมูลเป็นที่ตั้ง ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือในการสร้างวัฒนธรรมที่ Amazon เรียกว่า การค้นหาความจริง มันคือการยอมรับว่าในองค์กรจะไม่มีใครรู้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดเสมอไป แต่คำตอบที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นจากการที่คนเก่งๆ ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน กล้าที่จะถกเถียงกันอย่างจริงใจ โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ การค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว วัฒนธรรมนี้คือสิ่งที่ทำให้บริษัทสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องได้อย่างแท้จริง
และนั่นคือบทสรุปของหลักคิดข้อที่ ห้า ครับ อย่าตามน้ำเพื่อตามใจ มันไม่ใช่การสนับสนุนให้เกิดความขัดแย้งแบบไร้เหตุผล แต่คือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่การค้นหาความจริง และการทำสิ่งที่ถูกต้อง มีความสำคัญเหนือกว่าความสามัคคีแบบผิวเผิน ในฐานะผู้นำคุณอาจจะไม่อยากสร้างความขัดแย้ง แต่ในวัฒนธรรมที่เน้นการค้นหาความจริง เมื่อทีมชนะเพราะการตัดสินใจที่ถูกต้อง ความสามัคคีที่แท้จริงที่เกิดจากการชัยชนะร่วมกันนั้น จะแข็งแกร่งและยั่งยืนกว่าความสามัคคีที่เกิดจากการประนีประนอมเป็นไหนๆ ท้ายที่สุดแล้ว การสร้างวัฒนธรรมนี้ คือการให้อำนาจกับทุกคนในองค์กร ให้สามารถพูดและทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ โดยไม่ต้องกลัวลำดับชั้นหรือการเมืองภายใน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้องค์กรสามารถปรับตัว และสร้างนวัตกรรมได้อย่างแท้จริง และเพื่อเป็นการปิดท้าย ผมขอฝากคำถามจากหนังสือไว้ให้คุณได้ลองนำไปทบทวนกับตัวเองและทีมของคุณดูนะครับ หนึ่ง. วัฒนธรรมองค์กรของคุณให้ความสำคัญกับการทำสิ่งที่ถูกต้อง และการสื่อสารอย่างชัดเจนมากขนาดไหน สอง. วัฒนธรรมองค์กรของคุณเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันอย่างเปิดอกเป็นกิจวัตรหรือไม่ และ สาม. ในความคิดของคุณ ความสามัคคีสำคัญกว่าการทำสิ่งที่ถูกต้อง ใช่หรือไม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Before sleep, we will be here to support you every day.